เมาแล้วขับส่งผลให้เกิดอาการใดที่มีผลต่อการขับขี่บ้าง เมื่อเมาเนี่ยค่ะจะเกิดอาการต่างๆที่ตามมาและทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ มีอย่างไรบ้างไปฟังกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเมื่อแอลกอฮอล์เข้าสู่เส้นเลือดนะคะ ก็จะทำให้การทำงานของประสาทแตกต่างไปจากเดิมค่ะ ก็จะทำให้เกิดอาการเวียนหัวแล้วก็มึนหัวได้ค่ะ อย่างที่สองค่ะ คือการสูญเสียความสามารถในการควบคุมรถค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทรงตัวค่ะ การมองเห็น การได้ยิน หรือว่าการตัดสินใจที่อาจใช้ระยะเวลาที่มากขึ้นนะคะ ก็อาจจะตามมาของอุบัติเหตุได้ค่ะ อย่างที่สามค่ะ การประมวลผลของสมองช้าลงค่ะ เมื่อการประมวลผลของสมองช้าลงนะคะ ก็จะทำให้การคาดการณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยช้าลงไปด้วย การตอบสนองต่างๆ ก็ลดลงค่ะ ดังนั้นก็อาจนำมาซึ่งอุบัติเหตุค่ะ และอาการสุดท้ายนะคะ นั่นก็คืออาการง่วงซึมค่ะ อาจจะทำให้เกิดการหลับในขึ้นนะคะ แล้วก็ดวงตาพร่ามัวได้ เป็นการลดทัศนวิสัยในการมองขณะขับรถ โดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนค่ะ ถ้าคุณเมาแล้วขับแล้วจะต้องรับโทษทางกฎหมายและเสียค่าปรับอย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ คุณจะโดนตัดสี่แต้มเลยค่ะ ตั้งแต่กระทำความผิดครั้งแรกเลยค่ะ และถ้าเป็นการกระทำความผิดครั้งแรกนะคะ คุณจะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี และปรับไม่เกิน ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทค่ะและถ้าคุณยังทำผิดข้อหาเดิมนะคะ ภายในระยะเวลา สอง ปี คุณจะมีโทษดังนี้ค่ะ หนึ่ง คือจำคุกไม่เกิน สอง ปีค่ะ ปรับไม่เกิน ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท และโดนยึดใบขับขี่หรือเพิกถอนใบขับขี่เลยค่ะ แต่ว่าหากคุณทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตด้วยนะคะ จำคุกไม่เกิน สิบ ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท และโดนเพิกถอนใบขับขี่ค่ะ